ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับกับการต่อสู้ในโหมดดวลข้ามเซิร์ฟซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหัวหน้ากิลของเรานะครับก็มีการพ่ายแพ้ไปเนาะซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นการแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งเนื่องจากหัวหน้ากิลของเราเนี่ยก็มีการอัพพลังเพิ่มเติมแล้วก็อัพดาวตัวละครมาด้วย นี่เนี่ยก็จะเป็นแชมป์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับพลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านตัวละครอย่างเมลซาการ์ดอัศวินขับเคลื่อนเมทัลไนท์ ซูเปอร์ดักชายซอมบี้แมนแล้วก็พุลิพิซันเนอร์เองนะครับก็เป็นตัวละคร comp meta ปัจจุบันเนาะซึ่งเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะไม่เห็น comp นี้ละเดี๋ยวมาดูกันว่าเจทัศจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็เป็นหัวหน้ากิลของเรานะพลังสองร้อยล้านนะครับอัศวินขับเคลื่อนหกดาวเมลซาการ์ดหกดาวซูเปอร์ดาร์กชายเมทัลไนท์ซอมบี้แมนหกดาวแล้วก็พุลิพิซันเนอร์หกดาวแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับเนื่องจากเจอเมทัลไนท์ของ ฝั่งเมื่อกี้เนี่ยตันรัวๆนะครับรอบนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะแก้เกมอย่างไร อ่ะก็จัดทีมมาประมาณนี้คุณผู้ชมนะก็มีการสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับโอเคเปิดมาครับเป็นฝั่งแชมป์รอบที่แล้วเนี่ยได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับความเร็วซอมบี้แมนถือว่าโหดมากเลยนะสับไปก่อนครับหนึ่งครั้งจากนั้นเนี่ยตัวละคร ออกมาจากแผนกลยุทธ์ก่อนนะครับ อัศวินกับเพื่อนครับปาดไปก่อน แล้วก็ซูเปอร์ดักชายครับปั่นไป ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีกันด้วยแผนกลยุทธ์ไปก่อนนะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเมทัลไนท์เนี่ย มันเก่งมากเลยนะไปก่อนครับสามสิบเจ็ดล้านครับติด stun ไปถึงสามตัวตอนนี้คุณผู้ชม แล้วเมทัลไนท์ของหัวหน้ากิลเราเนี่ยโดนอีกแล้วนะครับโดน stun ไปซึ่งก็ถือว่าหนักหน่วงนะ ไปครับอืมปั่นมา ตอนนี้เนี่ยผมก็เชียร์หัวหน้ากิลของเราให้ชนะนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยก็ต่อสู้มาหลายรอบนะครับแพ้คนนี้แหละ นะเนื่องจากมันวัดกันที่เมทัลไนท์อ่ะ ไปครับซอมบี้แมนปาดมาครับที่เก้าล้านสี่ฮะจากนั้นเนี่ยเมทัลไนท์จะได้ออกแล้วคุณผู้ชม อัศวินกับเพื่อนหายกันก่อนครับเนื่องจากเจอความสามารถของพุลิพิซันเนอร์ ก็เป็นตัวละครที่ดีนะพุลิพิซันเนอร์เนี่ยถ้าใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ ไปครับเมทัลไนท์ขึ้นยิงก่อนเลยคุณผู้ชม หัวหน้ากิลเราโดนไปเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบล้าน damage นะครับแล้วติด stun ไปถึงสามตัวครับคุณผู้ชมจากนั้นภูริพิซันเนอร์จับทุ่มเข้าไปครับยี่สิบล้าน damage แล้วมีการ heal ครับจากนั้นเมทัลไนท์ของหัวหน้ากิลเราขึ้นยิงบ้างครับ missile ลงมา สองร้อยสี่สิบแปดล้านนะครับ damage ไม่ได้ห่างกันมากจากนั้นภูริก็ทุ่มตามเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวละครอย่างภูริพิซันเนอร์เนี่ยมันมีความสามารถในการการเรื่องของเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่สามารถดึงมาเป็นพวกของเราได้ อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆฮะ ไปครับซุปเปอร์ดักชายปั่นเข้าไปครับสามสิบแปดล้าน damage หมดกันไปครับใน turn แรกก็ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันจากนั้นอัศวินกับเพื่อนครับควิดเข้าไปครับเจอเมทัลไนท์นะครับอืมเจอซุปเปอร์ดักชายกับพุลินะครับแล้วก็สับไปจากซอมบี้แมน ไปครับอัศวินกับเพื่อนครับพัดกันควิดนะก็ลด damage กันไปเรื่อยๆครับจากนั้นเมทัลไนท์ขึ้นยิงอีกหนึ่งครั้งครับจากหัวหน้ากิลของเราติด stun ให้ได้ฮะโอเคครับ stun สี่สวยมากซอมบี้แมนสับไปอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นเรื่องการ stun อย่างเดียวครับ อืมซอมบี้แมนครับ stun ไปอีกหนึ่งครั้ง เอ้ยไม่ใช่ฮะปาดไปครับจากนั้นเมทัลไนท์ขึ้นยิงเหมือนกันครับ เท่าไหร่รอบนี้คุณผู้ชม สองร้อยยี่สิบล้านนะครับ อ่ะผัดกันยิงครับเมทัลไนท์ขึ้นยิงเช่นเดียวกัน โจมตีลงมาครับสองร้อยสิบสี่ล้าน damage ครับ damage ไม่ได้ห่างกันมาก ไปครับวัดกันเรื่อยๆครับเรื่องของการ stun เนี่ยใครโดน stun ก่อนก็หนักหน่วงหน่อย ตัวตัวละครอย่างไอ้เมลซาการ์ดเนี่ยก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะผมชอบมันมากนะ ถ้าใครที่จะเล่นเมลซาการ์ดก็เล่นได้นะคุณผู้ชมนะติด meta ยาวๆเหมือนกันไปครับเมทัลไนท์แต่ว่าไอ้เมทัลไนท์เนี่ยน่าสุ่มจัดคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านครับ ซุปเปอร์ดักชายปั่นเข้าไปครับเจ็ดสิบห้าล้าน damage ครับซุปเปอร์ดักชายเนี่ยเป็นตัวละครที่ถือว่าแทงแถวหน้าได้ดีมากนะก็คือยืนได้โหดจัดนะครับซอมบี้แมนสับไปอีกหนึ่งทีครับคุณผู้ชม จากนั้นครับจบ turn ซอมบี้แมนสับ <laughs> จบ turn หนึ่งครั้งฮะ ผมคิดว่าทีมนี้เนี่ยอาจจะมีอยู่ที่สิบ turn นะเพราะว่ามีตัวละครอย่าง ซุปเปอร์ดักชายนะครับ เป็นตัวละครที่ยืนโหดมากแล้วก็เรื่องของ ulti มันนะครับมีการเพิ่มเม็ดม่วงครับมันก็ยืนยาวๆคุณผู้ชม นี่สับไปครับสิบเอ็ดล้าน damage แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าฝั่งหัวหน้ากิลเราจะได้เปรียบไหม เนื่องจากฝั่งหัวหน้ากิลเราไม่ค่อยติด stun เลยอะ โดนมาอีกครับโอ้โห สามร้อยกว่าล้านใช่ไหมคุณผู้ชมเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ใช่สิสามสิบห้าล้านมั้ง อันนี้ร้อยล้านครับ โอ้โหติด stun สี่คุณผู้ชมแต่ว่าไม่โดนเมทัลไนนะ พุริพริซันเนอร์ครับจับพุ่มเข้าไปครับยี่สิบสามล้าน damage ฮิวตัวเองไปครับยืนดึกๆไป เมทัลไนขึ้นยิง ตึบ ร้อยหกสิบห้าล้านคุณผู้ชมถ้าตัวละครอย่างพุริพริซันเนอร์เนี่ยมันไปจับเมทัลไนท์ได้เนี่ยผมบอกเลยว่า โอกาสในการ win เยอะขึ้นนะครับเนื่องจาก damage ก็แรงนะครับและผลของการ stun ด้วย ก็คือต้องให้พิเอ่อพุริพริซันเนอร์นะครับจับให้โดนก็ต้องลุ้นกันครับว่าพุริของใครเนี่ยจะร่วงก่อนถ้าพุริใครร่วงก่อนนะครับมันก็ไปเจอตัวอื่นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องเจอซอมบี้แมนแล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะจับซอมเอ่อเมทัลไนท์มากกว่า นี่เข้าไปครับ ซอมบี้แมนปาดเข้าไป ซอมบี้แมนก็เป็นตัวละครที่ควรสุ่มนะครับเนื่องจากเรื่องของ meta กันก่อนเนี่ยซอมบี้แมนก็ได้เปรียบนะครับแล้วมา meta ของเมทัลไนท์เนี่ยเรื่องการ stun เนี่ยซอมบี้แมนก็ได้เปรียบเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่ดี สับเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับจากซอมบี้แมน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชม ก็มาต่อกันเลยครับเมทัลไนท์ครับขึ้นยิงไปอีกหนึ่งครั้งครับติด stun ไปสามตัวคุณผู้ชมรอบนี้แล้วพูริพิซันเนอร์ครับจับทุ่มเข้าไปครับสี่สิบเจ็ดล้าน damage damage ของพูริเนี่ยก็เริ่มแรงขึ้นแล้วเนื่องจากช่วงแรกเนี่ยมันโดนเรื่องการลด damage นะครับแล้วก็พวกโล่ต่างๆนะมันมีการ buff กันขึ้นมานะครับ ไปครับเมลซาการ์ดได้ยกสักทีครับก็ไปที่สองร้อยแปดสิบล้านจากเมลซาการ์ดคุณผู้ชม ขอข้ามมาเลยแล้วกันนะครับเมลซาการ์ดปาดไปอีกสิบแปดล้าน damage โอ้โหบอกเลยครับว่าตัวละครอย่างเมลซาการ์ดก็ปาดแรงเช่นเดียวกันไม่แพ้เมทัลไนท์เลย นี่ครับโอ้โหหัวหน้ากิลเราเริ่มแย่แล้วนะเริ่มหายไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือห้าตัว พุลี่โดนก่อนไงคุณผู้ชม พุลี่โดนก่อนนี่เนี่ยอันตรายนะครับ ก็คือมันสามารถไปจับซอมบี้แมนซอมบี้แมนเนี่ยมันร่วงอยู่เนี่ยมันสามารถไปจับเมทัลไนท์ของฝั่งหัวหน้ากิลเราเนี่ยแล้วเอามายิงหัวหน้ากิลเราได้นะ ไปเมทัลไนท์ขึ้นยิง ตุ่มตุ่มตุ่มเข้าไปฮะ ซอมบี้แมนสับ ผมอยากเห็นตอนที่มันจับเอ่อเมทัลไนท์ของหัวหน้ากิลเราอะ อืมปาดกลับมาครับ damage แปดล้านเจ็ด ปาดอีกหนึ่งครั้ง ไปครับเมทัลไนท์ได้ขึ้นยิง หนักๆครับเมทัลไนท์ยิงแบบโหดมากอะ ร้อยสี่สิบห้าล้าน damage ครับเมทัลไนท์หัวหน้ากิวเราหายฮะ ล่วงไปอีกหนึ่งตัวครับจากหัวหน้ากิวของเรา คุณผู้ชมพอเดาผลได้ไหมตอนนี้ เรือจะต้องดูจนจบก่อนนะไปครับเมลซาการ์ดปาดไปครับเอาเลยฮะ เมลซาการ์ดปาดทีเดียวครับหาย เมทัลไนท์หัวหน้ากิวแล้วกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับจากซอมบี้แมนยิงไปอีกหนึ่งทีจากนั้นภูริพีซันเนอร์จับภูริทุ่มเช่นเดียวกันครับแล้วระเบิดบึ๊บ โอเคครับซุปเปอร์ดักชายเข้าไปปั่นควงสว่างขึ้นมา สิบสี่ล้าน damage ฮะเอาเลยครับเม็ดจิมของซุปเปอร์ดักชายจะหายแล้วคุณผู้ชมแล้วปั่นอีกหนึ่งครั้งเข้าไปครับยังไม่ตายนะ ยังอยู่กันนะครับซุปเปอร์ดักชายทั้งคู่ครับซอมบี้แมนสับหน่อย ไม่ตายครับแทบจะไม่เข้าเลยฮะโอ้ติดหนึ่งไงคุณผู้ชมสับอีกหนึ่งครั้ง เอาติดกระดูกหัก ตายไหมเมทัลไนท์ขึ้นยิงต้องตายแล้วแหละบับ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 ยี่สิบเจ็ดล้าน damage มันยังไม่ตายคุณผู้ชม โอ้โหถึกจัด คูลิจับทุ่มเข้าไปครับนี่สามสิบเอ็ดล้านตายไหมไม่ตายฮะ จากนั้นซุปเปอร์ดักชายต้องปั่นอีกหนึ่งครั้งเข้าไปสามสิบแปดล้าน damage เลือดแทบจะไม่ยุบเลยฮะ ปั่นคืนครับ ยี่สิบแปดล้าน ไม่เป็นไรเหมือนกัน จากนั้นครับซอมบี้แมนสะบัดบับ ไม่ตายครับ ไม่ตายก็เตรียมส่วนไงเมทัลไนท์ขึ้นยิงเหมือนกัน ตายไหม เนี่ยไม่ตายอ่ะโอ้โหถึกมาก สิบ turn แน่นอน บึบ turn ที่เก้าแล้วครับ ซุปเปอร์ดักชายยังไม่ตายเลยคุณผู้ชมไปครับซุปเปอร์ดักชายปั่นอีกหนึ่งครั้งสามสิบเอ็ดล้านโอ้โห ติดไม่ยท้อไปแล้วครับตอนนี้ ปั่นเข้าไปครับสามสิบสองล้าน โอ้โหวัดกันที่ซุปเปอร์ดักชายเลยเนี่ยของใครร่วงก่อน หรือจะสิบ turn สิบ turn แล้วเนี่ยถ้าจบเนี่ยคือแพ้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะจบไหมนะครับแต่ว่าของหัวหน้ากิลเรายังเหลือการโจมตีอีกหลายรอบมาก น่าจบที่เมทัลไนท์แล้ว น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ บับจบไหมเฮ้ยยังไม่ตาย ภูรินี่แหละค่า บับ เรียบร้อยครับหัวหน้ากิลเราเป็นฝ่ายชนะเนาะโอเคก็จบครับคลิปในวันนี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนนะครับ